คอร์รัปชันเนี่ยผมเปรียบเหมือนมะเร็งแต่ไม่รักษาไม่ได้ครับจำเป็นต้องรักษาและมันกระทบหลายเรื่องมากทั้งการเมืองเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของพวกเราครับเราเสียเงินให้กับคอร์รัปชันอยู่ที่ 9 แสนล้านบาทต่อปีครับเสียโอกาสในการใช้ของที่ดีครับผมก็ไปผลักภาระกับผู้บริโภคไงไม่มีทางที่จะเข้าเนื้อตัวเองอยู่แล้วครับก็เลยทำให้ของแพงขึ้นถ้าเราเนี่ยเห็นคนทำชั่วแล้วได้ดีคนก็จะไม่อยากทำดีเพราะไม่เห็นประโยชน์ของการทำดีและที่ตลกร้ายคือคอร์รัปชันนั้นมันเป็นวัฏจักรครับเพราะเขาเจริญก็เลยไม่คอร์รัปชันหรือกลับกันเพราะไม่คอร์รัปชันก็เลยทำให้เขาเจริญ สวัสดีครับนี่คือ Money Matters ครับรายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับต้องบอกว่า EP นี้สำคัญมากๆครับน่าจะเป็น EP หนึ่งเลยนะที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมครับเพราะว่า EP นี้เราจะว่าในเรื่องคอร์รัปชันมหันตภัยร้ายทำลายประเทศไทย ในประเทศไทยเนี่ยมีประชากร 70 ล้านคนใช่ไหมครับจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นเหมือนกันเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเห็นด้วยไหมครับแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งครับถ้าถาม 70 ล้านคนเนี่ยทุกคนบอกเหมือนกันก็คือเรื่องของคอร์รัปชันเชื่อไหมครับว่าผมมั่นใจมากเลยว่าทุกคนเชื่อเหมือนกันว่าประเทศไทยมีคอร์รัปชันใครเห็นด้วยบ้างคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับและต้องบอกว่าคอร์รัปชันนั้นมีมานานมากแล้วนะครับไม่ใช่มีแค่ยุคนี้นะครับมีตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าไปถามท่านก็ได้ถามว่ามีไหมผมมั่นใจว่าท่านตอบว่ามีนะครับถามรุ่นพ่อรุ่นแม่เราผมก็มั่นใจว่าท่านบอกว่ามีถามรุ่นเราก็มั่นใจว่ามีคอร์รัปชันเนี่ยผมเปรียบเหมือนมะเร็งก็แล้วกันนะครับมะเร็งเนี่ยเป็นโรคร้ายใช่ไหมครับมันเริ่มจากมะเร็งขั้นที่1ก่อนไปขั้นที่2ไปขั้นที่3ไปขั้นที่4ซึ่งเป็นโรคร้ายที่ทำให้เสียชีวิตได้ถามว่ารักษาได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ว่ามันยากหน่อยแต่ไม่รักษาไม่ได้ครับจำเป็นต้องรักษาเหมือนกันเลยประเทศไทยเนี่ยมีคอร์รัปชันก็จะเป็นต้องแก้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าคอร์รัปชันเนี่ยมีผลกับทุกคนนะครับทั้งคุณและผมครับและมันกระทบหลายเรื่องมากทั้งการเมืองเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของพวกเราครับก่อนจะไปต่อกันว่าคอร์รัปชันในเมืองไทยเนี่ยร้ายแรงแค่ไหนนะครับผมว่าเราเริ่มต้นจากนิยามของคำว่าคอร์รัปชันก่อนดีกว่าครับคอร์รัปชันเนี่ยหมายถึงการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ของส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นการติดสินบนการยักยอกทรัพย์หรือการปลอมแปลงเอกสารทางราชการซึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภาคการเมืองเท่านั้นนะครับแต่ยังเกิดขึ้นกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนอีกด้วยครับมีองค์กรหนึ่งครับชื่อว่า Transparency International เป็นหน่วยงานที่ให้คะแนนความโปร่งใสของแต่ละประเทศครับหรือที่เรียกว่า Corruption Perception Index ครับย้อนไปสัก 20 ปีแล้วนะประเทศไทยอยู่อันดับที่ 70 จาก 133 ประเทศครับตัดภาพมา 20 ปีนะครับปี 2023 นะครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 108 จาก 180 ประเทศ ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะค่อนมาทางข้างล่างใช่ไหมทีนี้อยากรู้ไหมครับว่า 5 อันดับแรกที่ถือว่าคอร์รัปชันน้อยสุดคือประเทศอะไรบ้าง อันดับ 5 คือสิงคโปร์ อันดับ 4 คือนอร์เวย์ อันดับ 3 นิวซีแลนด์ อันดับ 2 คือฟินแลนด์ และอันดับ 1 ได้แก่เดนมาร์ก ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าทั้ง 5 ประเทศนี้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็เจริญแล้วทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ร่ำรวยด้วยนะ ทีนี้คำถามที่ผมอยากจะถามทุกคนก็คือว่า เพราะเขาเจริญก็เลยไม่คอร์รัปชันหรือกลับกันเพราะไม่คอร์รัปชันก็เลยทำให้เขาเจริญ น่าคิดว่าอะไรมาก่อนกันแน่นะโอเคคอมเมนต์ข้างล่างได้ ต่อมาครับให้ทุกคนเนี่ยทายเล่นๆนะครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราเสียเงินให้กับการคอร์รัปชันไปปีละเท่าไหร่กี่หมื่นหรือว่ากี่แสนล้านลองคอมเมนต์ข้างล่างได้ทายเล่นนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขนี้ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับได้แต่ประเมินเอานะครับเราเริ่มต้นนี้ก่อนปีปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยนะครับมีงบประมาณในการพัฒนาประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะ 3.1 ถึง 3.3 ล้านล้านบาทครับทีนี้ลองทายเล่นๆกันนะครับว่าสมมติว่างบประมาณ100 บาทเนี่ยคิดว่าจ่ายให้กับการคอร์รัปชันไปกี่เปอร์เซ็นต์
20นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 40เลยครับ โอเค
สรุปไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่ามีองค์กรอย่างเช่น World Bank แล้วก็ UN มีการคาดการณ์ว่าในประเทศกำลังพัฒนารวมประเทศไทยด้วยนะครับเขาคาดการณ์ว่าจากงบประมาณ 100% เนี่ยเราจ่ายให้กับคอร์รัปชันไปประมาณ 10 ถึง 30% ครับงบประมาณแผ่นดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านล้านบาท ถ้า 10% แปลว่าเราเสียให้กับคอร์รัปชันอยู่ที่ 3 แสนล้านบาทต่อปี แต่ถ้าเราคิด 30% แปลว่าปีปีหนึ่งเราเสียเงินให้กับคอร์รัปชันอยู่ที่ 9 แสนล้านบาทต่อปีครับ 9 แสนล้านบาทเนี่ยมันเยอะแค่ไหน ถ้าวันนี้เอาเงิน 9 แสนล้านบาทเนี่ยไปซื้อสมาร์ทโฟนราคา 20,000 บาทนะครับ จะได้ 45 ล้านเครื่อง ถ้าเอาไปสร้างโรงเรียน ถ้า1โรงเรียนเนี่ยใช้เงิน 50 ล้านบาทในการสร้าง เราจะสร้างได้ถึง 18,000 โรงเรียน ถ้าเอาไปสร้างสุวรรณภูมิ เราจะสร้างได้ถึง 7 สุวรรณภูมิ ทีนี้มาดูกันครับว่าคอร์รัปชันนั้นส่งผลเสียกับพวกเรายังไงบ้าง ข้อ 1 คือเสียโอกาสครับ แทนที่เงินทั้งก้อนเนี่ยจะได้ไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ถนน ทีนี้เนี่ยเงินไปไม่ถึงใช่ไหมจาก100 บาทอาจจะเหลือสัก 80 บาท คุณภาพก็ไม่ดีทำให้พวกเราเนี่ยเสียโอกาสในการใช้ของที่ดีครับ ข้อ 2 ค่าครองชีพพวกเราก็สูงขึ้นด้วยครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกันยังไง คืออย่างนี้ครับ เวลาที่มีคอร์รัปชันเกิดขึ้น เช่น ผมอยากจะได้งานใช่ไหม ผมก็ต้องมีการติดสินบน สมมติว่าถ้างานนี้คือ 100 ล้านบาท แล้วผมก็ต้องติดสินบนเขาเพื่อจะได้งาน สมมติว่าติดสินบน 20 ล้านด้วยกัน เพราะว่าเขาต้องไปกระจายแบ่งกันหลายคนเนอะไหมคือมันอาจจะไม่จบคนเดียวไง แปลว่าค่าก่อสร้างคือ100 ล้าน ติดสินบน 20 ล้าน รวมเป็น 120 ล้าน นั่นคือ cost ผมใช่ไหมครับ ผมก็ไปผลักภาระกับผู้บริโภคไง ไม่มีทางที่จะเข้าเนื้อตัวเองอยู่แล้วครับ ผมก็ต้องไปบวกกับคนอื่นครับ ก็เลยทำให้ของแพงขึ้น ค่าครองชีพก็เลยสูงขึ้นครับ ข้อ 3 บริการที่ไม่ดีครับ เช่น จากเดิมเงิน 100 บาทใช่ไหมครับ มีการคอร์รัปชันไปสมมติ 30 เหลือ 70 แทนที่ 100 บาทเนี่ยจะได้ไปที่โรงพยาบาลเต็มๆใช่ไหมครับ สามารถไปจ้างคุณหมอ จ้างพยาบาลแล้วก็จ้างเจ้าหน้าที่ได้ใช่ไหมครับพอเงินมันไปจาก100เหลือแค่70ก็เลยทำให้การจ้างงานจ้างคนนั้นน้อยลงดูแลคนไข้ไม่ทันก็เลยทำให้บริการแย่ลงครับข้อ4ความไม่เท่าเทียมครับมันกลายเป็นว่าคนมีเงินมี connection จะได้สิทธิพิเศษในการทำธุรกิจและอื่นๆครับเช่นการได้งานการข้ามขั้นตอนและก็การคุ้มครองดูแลที่ไม่เท่ากันครับเผื่อใครไม่เห็นภาพนึกถึงสวนสนุกครับมันจะมี2เลนใช่ไหมเลนธรรมดากับเลน VIP เลนธรรมดาเนี่ยจ่ายถูกหน่อยอาจจะจ่าย500แต่ว่าโหคิวยาวมากเลยแต่ถ้าคุณอยากเร็วคุณก็ต้องไปเลน VIP จ่ายเงินมากขึ้นก็จะเร็วขึ้นคล้ายๆกันข้อ5ความศรัทธาในระบบก็ลดลงครับถ้าคนทั่วไปเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่ามีคอร์รัปชันแต่คนที่คอร์รัปชันคนที่โกงกินชาติบ้านเมืองเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยอันดับแรกเลยแน่นอนว่าทุกคนรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีแต่ที่ตามมาคือเราจะสูญเสียความศรัทธาในระบบครับถ้าเราเห็นว่าคนทำดีได้ดีคนทำชั่วได้ชั่วเราก็จะไม่อยากทำชั่วใช่ไหมเราก็อยากทำดีแต่ถ้าเราเนี่ยเห็นคนทำชั่วแล้วได้ดีตลอดเวลาเนี่ยคนก็จะไม่อยากทำดีเพราะไม่เห็นประโยชน์ของการทำดีตรงข้ามอาจจะอยากทำชั่วมากขึ้นเพราะเห็นว่าทำชั่วแล้วได้ดี part ต่อไปคือตัวอย่างของการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับแต่ต้องบอกเลยว่ามันมีเยอะมากจนไม่รู้จะพูดอันไหนก่อนดีเลยนะครับเพราะว่าคอร์รัปชันของบ้านเราเนี่ยมีตั้งแต่ระดับท้องถิ่นเล็กๆเลยนะไปจนถึงระดับประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่ผมจะพูดเป็นเรื่องๆไปนะครับขอแนะนำว่าให้ไปที่เว็บไซต์นี้แล้วกันครับ www.anticorruption.in.th ครับนี่เป็นเว็บไซต์ขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยครับซึ่งพวกเราเนี่ยได้ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับลองเข้าไปดูได้ครับมันมีเยอะเหลือเกินครับและที่ตลกร้ายคือคอร์รัปชันนั้นมันเป็นวัฏจักรครับเช่นสร้างถนนครับเริ่มต้นก็คอร์รัปชันละผมจ่ายใต้โต๊ะไป 20% เหลือ 80% มาสร้างถนนเงินน้อยลงจะได้กำไรด้วยนี่ก็ต้องถนนคุณภาพไม่ดีจริงไหมคุณภาพไม่ดีใช้ไปไม่นานก็พังใช่ไหมเริ่มต้นก่อนสร้างถนนคุณภาพห่วย แล้วก็พัง พังแล้วทำไงต่อเปิดประมูลใหม่พอมีการเปิดประมูลใหม่ก็ฮั้วกันใหม่ใต้โต๊ะกันใหม่ต้องจ่ายเงินระหว่างทางมากมายมันก็เลยเป็นวัฏจักรแบบนี้แล้วลองนึกดูนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ถนนถ้ามันเป็นแบบนี้กับทุกอย่างเลยเป็นไงครับลองนึกดูว่าจากตัวเลขประมาณการเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเราเสียเงินให้กับคอร์รัปชันเป็นแสนแสนล้านบาทต่อปีนะครับลองคิดดูว่าผ่านมาสัก50ปีถ้าเอาเงินนั้นไปทำอย่างอื่นประเทศเราจะเจริญขึ้นขนาดไหนใช่ไหมเศรษฐกิจเราจะดีขึ้นขนาดไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น part สุดท้ายสำคัญมากครับนั่นคือการแก้คอร์รัปชันในประเทศไทยครับเข้าใจว่ามันมีอยู่เยอะและมีอยู่ยาวนานทุกระดับชั้นนะครับแต่ก็ต้องแก้ครับเพราะว่าถ้าไม่แก้อนาคตมันจะแย่กว่านี้ครับและลูกหลานเราก็จะยิ่งแย่กว่านี้อีกครับต้องบอกว่าการแก้มันเป็นเรื่องที่ยากละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากนะครับและคงต้องใช้เวลาแต่ถ้าผมจะสรุปให้หลักๆคือต้องอาศัย3ภาคส่วนด้วยกัน1คือผู้นำ2คือด้านกฎหมายและ3ก็คือพวกเราประชาชนครับผู้นำก็ต้องเอาจริงครับตั้งแต่เล็กจนโตผมเชื่อว่าเราก็เลือกตั้งมาหลายครั้งเราก็เคยเห็นพรรคการเมืองใช่ไหมทุกพรรคการเมืองหาเสียงเหมือนกันใช่ไหมครับเราจะปราบคอร์รัปชันเราจะปราบโกงไม่เคยมีพรรคไหนหาเสียงแบบนี้ใช่ไหมครับเราส่งเสริมคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องเริ่มจากผู้นำก่อนรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเอาจริงครับ มันต้องเริ่มจากหัวก่อนนะถ้าหัวส่ายหางก็แน่นอนส่ายใช่ไหมครับหัวต้องนิ่งก่อนเราเคยเห็นต่างประเทศใช่ไหมครับที่บางครั้งขนาดผู้นำประเทศเนี่ยยังต้องติดคุกเลยและต้องเพิ่มความโปร่งใสครับยกตัวอย่างเช่นเอาข้อมูลเนี่ยขึ้นเว็บไซต์เลยครับให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ครับว่าอ๋อนี่สร้างอันนี้นะใช้เงินเท่านี้ผู้รับเหมาเป็นใครแล้วถ้าให้ประชาชนเนี่ยซึ่งแต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญใช่ไหมครับบางคนเก่งกฎหมายบางคนเป็นวิศวกรอยู่แล้วสามารถช่วยดูได้อันนี้อาจจะแพงไปอันนี้ไม่จำเป็นตั้งคำถามได้เป็นต้นนะครับ2คือกฎหมายผมว่ากฎหมายไทยจริงๆดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราแค่ไม่บังคับใช้เฉยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้มงวดขึ้นเรื่องของการใช้กฎหมายจริงๆครับและ3ก็คือพวกเราประชาชนครับประชาชนเนี่ยก็ต้องมี2อย่างครับ1ก็คือต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับเพราะว่ามันมีอยู่ทุกที่ใช่ไหมเราก็ต้องช่วยกันครับ2ก็คือเราเองก็ต้องไม่คอร์รัปชันก่อนครับไม่ทำผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเราก็ยังโอเคกับการเช่นฝ่าไฟแดงเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทเล็กๆน้อยๆแบบนี้จริงๆก็คือคอร์รัปชันอย่างหนึ่งนะครับและที่สำคัญมากๆเลยคือเราต้องปลูกฝังเยาวชนของเราให้เห็นประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตนซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นตัวอย่างให้เด็กสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฟังจากคุณบ้างจังเลยครับคุณคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างไรอาจจะต่างจากผมก็ได้นะครับช่วยกันคิดแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะพยายามไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับถ้าคุณชอบเนื้อหานี้เห็นว่าเราตั้งใจทำนะก็สามารถตอบแทนพวกเราได้ด้วยการกดไลค์ให้เรากด Super Thanks นะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ครับที่สำคัญนะถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้แนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยครับจะได้ไม่พลาด Money Matters แม้แต่ EP เดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีไว้เจอกันครับสวัสดีครับ